พร้อมเสิร์ฟความฟินแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีนะคะทุกคน พี่พีกำลังจะพาหนูไปทำอะไรนะ
ไปหาร้านซื้อของ
อีมิส ซึ่งพามาในที่ที่หนูไม่คุ้นเคยด้วยซ้ำ ตอนนี้อากาศเท่าไหร่พี่พีท
0 0 ถึง
ประมาณ
2ค่ะ
ไม่จริงเดี๋ยวหนูดูก่อน ตอนนี้ก็อากาศอยู่ที่
คนนึงถ่าย TikTok แล้วนะ
2 แต่ว่ารู้สึกเหมือน1ซึ่งพี่พีก็ ทำการถ่าย vlog ตลอดไป นึกออกไหม ถ่ายไปเรื่อยๆซึ่งดูท่าทางฉันไม่เห็นคุ้นเลย
เรากำลังเดินอยู่ค่ะ
เอาดีๆ
เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
และเราก็ไปไม่ถึงไหนด้วยซ้ำ เรามาเจออย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่อีมิส นั่นก็คือ ที่มันเป็น Dior อะ แก ถ่ายรูปก่อนหนึ่งกลุ่ม คือยังไม่เจออีมิส แต่ว่าเมื่อกี้เราก็เป็นในร้านตุ๊กตาไม่รู้เราก็ได้ตุ๊กตามาจ่ายไป700-800แบบงงๆ
น่ารัก
ซึ่งทุกคนคะอันนี้เขาให้แต่งตัวเองใช่ไหมทุกคนช่วยบอกที่ว่าตุ๊กตาหน้าตาแบบนี้ที่สำเพ็งที่เมืองไทยมีไหมหนูไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคน มีไหมแต่ตอนนี้ไม่เจออีมิสนะซึ่งไปถึงก็คาดว่าอีมิสก็คือปิด
ไม่ปิด
จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ฮะ แสดงว่าปิดอะดิ
จริง ไม่ปิด
บรรยากาศ ที่จริง ของเกาหลีตอนนี้นะจ๊ะ และพี่ก็พามาถึงแล้ว
ถึงยัง
อีมิส มาดูกันว่าจะมีของไหม
มันควรจะได้อะไรสักอย่างนะเดินมา
มันควรจะถึงนานแล้วด้วย
เขาพาหนูมาถึงแล้ว
เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหม
ไม่ได้หลอกเลยไหนไหนหันหน้ามาซิหันหน้ามาซิถึงยังถึงยัง
หมดสภาพฉี่ก็ปวดเลิศ ก็ได้น้องมา ก็เลยต้องซื้อตอนแรกอาจจะไม่อยากซื้อแต่ว่าเดินตามขนาดต้องซื้อไหมพี่พีท
จ๋า
ต้องซื้อไหมคะ
ต้องซื้อไกลมาก
เยี่ยม